วิดีโอชุดนี้นะคะจะเป็นหัวข้อที่ต่อจาก เรื่องของการ ใช้คำสั่งนะคะแนะนำคำสั่งเบื้องต้นการเซต หน้าจอแสดงผลต่างๆนะคะ คลิปนี้ก็จะเริ่มต้นเป็นวิธีการนำข้อมูลเข้าโปรแกรม Endnote นะคะซึ่งใน Handout จะอยู่ที่สไลด์หน้าที่ 25 นะคะ วิธีการนำข้อมูลเข้าโปรแกรม Endnote เราสามารถนำข้อมูลเข้าได้ 4 วิธีการด้วยกัน แต่ว่าวิธีการที่ เรานิยมใช้นะคะจะเป็นวิธีการนำข้อมูลเข้าผ่าน คำสั่งที่อยู่ในฐานข้อมูลออนไลน์นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือจะนำข้อมูลเข้าโดยการ import ไฟล์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นไฟล์ที่เป็นรูปแบบ PDF ไฟล์หรือ text ไฟล์หรือไฟล์ CSV นะคะ ได้หลายแบบ แล้วก็วิธีที่ 3 ก็จะเป็นวิธีการนำเข้าจากการค้น online search ภายในโปรแกรม Endnote เลย ซึ่งอันนี้ก็จะอธิบายไว้แล้วใน คลิป ก่อนหน้านี้นะคะ ในส่วนของการ แสดงผลการ ใช้คำสั่งต่างๆนะคะ ก็จะอธิบายวิธีการ ใช้งาน online search ไปแล้วนะคะ ส่วนวิธีที่ 4 จะเป็นวิธีการ สร้าง reference ขึ้นมาเองโดยการพิมพ์นะคะ ก็จะสร้าง reference ขึ้นมาจากโปรแกรม Endnote ได้ด้วยตนเองนะคะ ในการนำข้อมูลเข้า Endnote นะคะ จากฐานข้อมูลออนไลน์นะคะ เราก็จะต้องไปที่เว็บไซต์ของ ฐานข้อมูลต่างๆ ซึ่งตัวอย่าง ที่จะนำมาแสดงให้ดูก็จะเป็นฐานข้อมูลที่ ได้รับความนิยมนะคะ ก็คือ Sciencedirect แล้วก็ฐานข้อมูล OneSearch ของ EBSCO นะคะ ที่ สำนักหอสมุดม.นเรศวรบอกรับนะคะ รวมถึง ฐานข้อมูลระบบสืบค้น OPAC นะคะ เป็นฐานข้อมูลกลาง ของสำนักหอสมุดนะคะ เมื่อเราค้นข้อมูลจากฐานข้อมูลออนไลน์แล้ว เราใช้คำค้นที่เราต้องการค้นนะคะ เมื่อได้ผลลัพธ์นะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง นะคะนำข้อมูลเข้านะคะ Endnote ซึ่งคำสั่ง นำข้อมูลเข้าในฐานข้อมูลต่างๆ ก็จะ ใช้คำแตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่จะใช้คำว่า export นะคะ หรือ export citation หรือ download citation นะคะ ไฟล์ที่ ออกมาเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ สกุลจุด ris นะคะ หรือ บางแห่งก็จะเป็นจุด text นะคะ ไฟล์พวกนี้จะถูกนำเข้าโปรแกรม Endnote อัตโนมัติได้นะคะ ตัวอย่างแรกจะเป็นตัวอย่างการ import นำข้อมูลเข้า Endnote ผ่านฐานข้อมูล Sciencedirect นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ฐานข้อมูลออนไลน์นะคะ หน้าเว็บ ของห้องสมุดจะทำ list รายชื่อฐานข้อมูลออนไลน์ที่ มหาลัยบอกรับไว้ให้นะคะ ซึ่งก็จะเรียงตามลำดับอักษร ถ้า เราจะค้น Sciencedirect เราก็คลิกที่ Sciencedirect นะคะ ก็จะเป็นหน้า เพจหน้าแรกของ ฐานข้อมูล Sciencedirect นะคะ เราสามารถค้นนะคะ จากหน้า Basic Search นี้เลยก็ได้ หรือเราจะค้นเจาะจงเฉพาะสาขาของตัวเองก็ได้นะคะ เขาก็จะทำ ลิงก์ไว้ให้นะคะ แบ่งเป็นกลุ่ม สาขานะคะ แต่ว่าถ้าเราจะค้นจาก ช่อง Basic Search เราก็ใส่คำค้นลงไปนะคะ สมมุติว่าเราจะค้นเรื่องเกี่ยวกับ Air Pollution นะคะ อันนี้สมมุติว่าเราจะค้นเกี่ยวกับ Air Pollution ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับประเทศไทยก็ใส่คำว่า and Thailand เพิ่มเข้าไปด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ search นะคะ ผลลัพธ์ที่แสดง บนหน้าจอ Sciencedirect บรรทัดแรกก่อนที่จะถึงรายการผลลัพธ์แรกนะคะ มันจะมีอยู่2ส่วนใกล้กันก็คือ ที่เป็นไอคอน PDF ไฟล์แล้วก็ที่เป็นคำสั่ง export นะคะ ถ้าเราค้น Air Pollution and Thailand แล้วเราต้องการจะเลือกผลลัพธ์ นะคะ เราอาจจะเลือกเฉพาะรายการที่มี PDF ไฟล์ รายการไหนที่มันไม่ขึ้นโชว์ PDF ไฟล์ตรงนี้ที่มีคำว่าดาวน์โหลด PDF แสดงว่า เป็น วารสารที่เรา ไม่ได้บอกรับนะคะ เราเลือกไว้จำนวนเท่าไหร่นะคะ ในบรรทัดแรก มันก็จะมีขึ้นจำนวนไว้ให้นะคะ เราเลือกไว้ 6 รายการก็ขึ้น 6 รายการ แต่ว่าเราจะใช้คำสั่ง export นะคะนำเข้านะคะ โดยเอารายการ reference เข้า Endnote นะคะ พอมาที่หน้านี้ปุ๊บ เราก็เลือก export citation to RIS นะคะ นี้ก่อนที่เราจะเลือกนะคะ ให้ลองเช็คที่ Endnote ว่าเราเปิด Endnote ไว้หรือยังนะคะ ถ้าเราเปิด Library ของเราไว้แล้วสำหรับรอนำข้อมูลเข้านะคะที่หน้าจอของ Sciencedirect เราก็คลิก Export Citation to RIS นะคะ มันจะขึ้นแท็บข้างล่างนะคะ ถ้าเราใช้ Chrome นะคะ มันจะขึ้นแท็บไฟล์ที่แตกฟอร์มเข้ามานะคะ ก่อนที่จะนำเข้า Endnote นะคะ มันจะขึ้นแท็บข้างล่าง ถ้ากรณีเราใช้งานครั้งต่อไปแล้วเราไม่อยากให้มันขึ้นแท็บนะคะ เราจะให้มันเปิดทุกครั้งเขาวิ่งเข้า Endnote เลย เราสามารถเลือกจากตรงนี้นะคะ ตรงแถบที่เป็นลูกศรลงตรงนี้นะคะ แล้วมันจะมีคำสั่งใต้ Open จะมีคำสั่ง always open files of this type นะคะ ก็คือถ้าไฟล์ประเภทนี้เข้ามาเมื่อไหร่ให้เปิดเข้า Endnote ทันทีนะคะ ถ้าเราเลือกอันนี้ไว้ครั้งต่อไปมันจะไม่ขึ้นแท็บนะคะ มันจะวิ่งเข้า Endnote เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่เซตไว้ เราก็จะต้องคลิกตรง Sciencedirect ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ คลิก Sciencedirect Citation ตรงนี้นะคะ พอคลิกปุ๊บไฟล์ที่ Export มาจาก Sciencedirect ก็จะโชว์ที่ Library ของเรานะคะ สามารถที่จะไฮไลท์ดูแต่ละรายการได้นะคะ โดยคลิกที่ตรงช่อง Library ตรงกลางนี้นะคะอีกวิธีการหนึ่งนะคะในสไลด์ที่ 30 นะคะ ถัดไปนะคะจะอธิบายถึงวิธีการนำข้อมูลเข้า Endnote อีกวิธีหนึ่งนะคะ จะเป็นไอคอนใกล้ๆกับคำสั่ง export นะคะ ก็คือถ้าเราเลือกรายการ reference รายการไหนไว้ มันจะขึ้นจำนวนนะคะตรงนี้ถ้าเราเลือกไว้ 7 รายการ มันก็จะขึ้นจำนวน 7 article นะคะ ดาวน์โหลด 7 article นะคะ ถ้าเราเลือกคำสั่งตรงนี้ปุ๊บนะคะ มันจะ ดาวน์โหลดไฟล์ 7 article นี้นะคะ อยู่ในไฟล์บีบอัดที่เป็นไฟล์ zip นะคะ ถ้า เลือกจำนวนไว้เท่าไหร่นะคะ ไฟล์ PDF มันจะ ถูกรวมไว้ในไฟล์บีบอัดนี้นะคะ จะตั้งชื่อไฟล์ว่า Sciencedirect Article ตาม วันที่นะคะ เป็นไฟล์ zip นะคะ ตัวอย่างจากหน้าสไลด์นะคะ ถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในเนี่ย เราจะเห็นนะคะจำนวนไฟล์ full text ทั้งหมดที่เราเลือกไว้นะคะ ไฟล์นี้ เราสามารถ แตกไฟล์แล้วไปเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ในเครื่องเราไว้ก่อนได้นะคะ โดย เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ตั้งชื่อว่า PDF นะคะ หรือชื่ออื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าให้เรียกดูง่ายๆก็คือตั้งชื่อโฟลเดอร์ PDF นะคะ แล้ว เราสามารถไปนำข้อมูลในโฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์เนี่ยเข้า Endnote ได้โดยใช้คำสั่ง ของ Endnote นะคะ ก็คือ ที่ คำสั่งไฟล์ import แล้วก็โฟลเดอร์นะคะ ตรงนี้เราสามารถ นำข้อมูลเข้า Endnote ได้ ทั้งโฟลเดอร์นะคะ จะมีไฟล์ PDF กี่รายการก็ตามนะคะ มันจะวิ่งเข้า Endnote ทันทีนะคะ แล้วก็จะมีทั้ง reference แล้วก็ไฟล์ PDF full text ให้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะจาก ผลลัพธ์จากเรื่อง Air Pollution นะคะ เลือกไว้ 6 รายการก็จะขึ้นตรงนี้ว่าดาวน์โหลด 6 article นะคะ จากนั้นเราก็คลิก ที่ดาวน์โหลด 6 article นี้นะคะ มันจะ จัดเก็บเป็นไฟล์ zip นะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปข้างใน นะคะ มันจะมีไฟล์ PDF ตามจำนวนนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเอาข้อมูลไฟล์พวกนี้เข้า Endnote นะคะ เราจะต้องไปเก็บไว้ในเครื่องของเรานะคะ เราเอาไปเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ นะคะ ที่เก็บ PDF โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ extract to นะคะ แล้วไปเก็บในเครื่องของเรา แล้วแต่เราว่า เราจะไปเก็บที่ directory ไหน นะคะ สมมุติว่าเก็บไว้ที่ directory PDF นะคะอาจจะตั้งชื่อ โฟลเดอร์ ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ โหลดเข้าไปนะคะ ในโฟลเดอร์นั้นนะคะ เมื่อเรามีที่เก็บแล้วหลังจากนั้นที่ Endnote นะคะ เราสามารถใช้คำสั่งโดยไปที่ไฟล์ แล้วก็ Import นะคะมันจะมีคำสั่งใกล้ๆกันก็คือ Export กับ Import ใช้คำสั่ง Import นะคะที่ภายใต้ Import มันจะมีคำสั่ง ไฟล์กับโฟลเดอร์นะคะถ้าเราเลือกไฟล์เราสามารถนำข้อมูล ที่เป็นไฟล์ PDF เข้า Endnote ได้แต่ว่ามันจะนำเข้าได้ทีละไฟล์นะคะอันนี้ ก็คือ คำสั่งอันแรกแต่ถ้าเราเลือกโฟลเดอร์ นะคะมันสามารถนำข้อมูล PDF เข้า Endnote ได้ทั้งโฟลเดอร์นะคะ ตรงนี้เราก็เลือก ที่เก็บก็คือเลือก Choose นะคะแล้วไปเลือก Directory ที่เราเก็บ PDF นะคะ เราจัดเก็บ PDF ไว้ที่ไหน นะคะอยู่ในโฟลเดอร์ Sciencedirect Article ของวันนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นชี้ไปที่ Directory นี้แล้วก็ คลิกโอเคนะคะ แล้วก็คลิก Import อีกครั้งนะคะไฟล์ที่เราเลือกไว้ นะคะ 6 article นะคะ แล้วก็เราไป import เข้า Endnote โดยใช้คำสั่ง import นะคะมันก็ จะถูกนำเข้า library ของเรา ก็จะมีทั้ง ไฟล์ PDF แล้วก็ reference นะคะ นี่ก็จะเป็นกระบวนการนำข้อมูลเข้าของฐานข้อมูลตัวอย่างนะคะจากฐานข้อมูล Sciencedirect นะคะ